สวัสดีค่ะ พวกเราทีม ALICOBS นะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะมานำเสนอในวันนี้คือแผนควบคุมลิฟต์อัจฉริยะนั่นเองค่ะ ซึ่งแผนควบคุมลิฟต์อัจฉริยะนะคะ จะเปลี่ยนจากลิฟต์ธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นลิฟต์ที่ไร้สัมผัส โดยมีตัวกดเซ็นเซอร์ค่ะ และยังมีระบบการสั่งงานด้วยเสียงด้วยค่ะ ถือว่าเข้ากับวิถี New Normal ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งตัวลิฟต์ของเรานะคะ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะต้องห่างจากปุ่มกดประมาณ สอง เซนค่ะ ก็จะสามารถทำงานได้เลย ระบบเสียงของเรานะคะ สามารถสั่งได้ทุกภาษาค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งในตัว หนึ่ง ชุดนะคะ จะมีทั้งหมดตัวครอบหน้าลิฟต์ ห้า ตัวค่ะ และบันไดลิฟต์อีก หนึ่ง ตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งการบริการของเรานะคะ จะเป็นการที่เป็นงาน built-in ค่ะ แสดงว่าลูกค้าสามารถออกแบบแนวคิดร่วมกับเราได้ เป็นการตลาดทางด้านของออนไลน์และออฟไลน์ไปในตัวด้วยค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าสินค้าของเรานะคะจะเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคสมัยใหม่อย่างนี้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ